ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ฟ้า ไม่ลืมรสรักที่เคยฝากฝังไม่ลืมความหลังที่เคยผ่านมาจวบจนชีวาสิ้นก็ไม่ลื
ไม่ลืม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 
ม ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนชั่วเดือนละปี ไม่ลืมรักเราที่เคยสุขสันต์ไม่ลืมความฝันเมื่อครั้งก่อนนี้กี่เดือนกี่ปีฉันก็ไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลื
ขอเพียงแต่เธออย่าเผลอลืมก่อน
ม อย่าลืมอย่าลืมอย่าลื
ส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลื
ม
ไม่เคยไม่เคยจะลืม
ม ยังจำรสหวานนั้นซึมซ่านใจไม่เคยแนงนายเปลี่ยนใจหลงลืมดูดดื่มเพียงนี้หรือพี่จะลื
ไม่ลืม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 
ม ไม่ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน ว่าเราสองคนจะคลองมั่นหมายกอดคอกันตายไม่คลายจากกันตราบสิ้นชีวันฉันก็ไม่ลืม ขอเพียงแต่เธออย่าเผลอลืมก่อน
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม
ส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลืม
ไม่เคยไม่เคยจะลื
ยังจำรสหวานอันซึมซ่านใจไม่เคยแนงนายเปลี่ยนใจหลงลืมดูดดื่มเพียงนี้หรือพี่จะลืม
ม ไม่ลืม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 
ไม่ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน ว่าเราสองคนจะคลองมั่นหมายกอดคอกันตายไม่คลายจากกันตราบสิ้นชีวันฉันก็ไม่ลืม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 
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลื
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
ม ไม่ลืม